สวัสดีครับท่านผู้ชม GuideUbon พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว วันนี้เราจะพาท่านไปดูการทำเทียนของคุ้มวัดต่างๆ เราเรียกกันคุ้นปากว่าไปเยือนชุมชนคนทำเทียนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับรบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมนายเสรีทองเลิศนะครับ เจ้าที่พนักงานของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับผม
ปกติอาจารย์ทำหน้าที่อะไรในงานแห่เทียนครับผม
ครับคือปกตินะทางจังหวัดได้มอบหมายให้ตัวทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนี้มีหน้าที่ในการประสานงานคุ้มวัดนะครับจัดหาต้นเทียนเข้าร่วมประกวดแล้วก็จัดขบวนแห่เทียนพรรษาเข้าร่วมนะครับในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบล มาเป็นเวลาประมาณน่าจะระยะเวลามันน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับผมที่ผมมีโอกาสได้ทำงานตรงนี้ครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแปลว่าถูกคนเลย ถ้าเราอยากจะไปดูต้นเทียนที่อลังการอลังการเลยเนี่ย ปีนี้เราจะได้ดูไหมครับ
ครับคือปีนี้เนี่ยผมพูดได้เลยว่าเป็นปีที่น่าดูที่สุดนะในรอบหลายปีที่ผ่านมาเพราะว่าช่างแต่ละกลุ่มนะประมาณประเภทแกะสลักก็ประมาณ 3-4 กลุ่มก็ลงสู้กันนะครับ
ครับ
ทีนี้ ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ก็สู้กันนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สนุกอ่ะสนุกที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเพราะว่าตระกูลช่างต่างๆนี่ลงมาสู้กันหมดแต่ละกลุ่ม
อ๋อเรียกว่าจะมีว่าบางปี
ครับ
ช่างใหญ่ต่างๆ
ใช่
อาจจะไม่ว่าง
อาจจะไม่ว่าง
อาจจะติดภารกิจไม่ได้มาแต่ว่าปีนี้มาครบเลย
ใช่ครับ ครับ ครบเลยสนุก
ยกตัวอย่างได้ไหมครับอาจารย์
ยกตัวอย่างนะครับวัดผาเนี่ยช่างวิเชียรนะครับผาดีกับทีมงานของอาจารย์ช่างวิเชียรเนี่ยเขาสู้นะฮะสู้เขาก็มุ่งหวังที่จะชนะเลิศแล้วก็ช่างของ วัดพระธาตุหนองบัวก็เป็นทีมงานของช่างสุวัฒน์สุทธิประภานะครับก็ลงสู้เต็มที่คือแล้วก็วัดชัยมงคล คือทั้ง3กลุ่มนี้เขาจะมีประสบการณ์ในการทำเทียนแล้วก็เขาประสบสำเร็จมาเกือบทุกปี ลงทำนี่ได้เลยนะฮะครับ
แปลว่าช่างใหญ่ ๆ ที่เมื่อกี้อาจารย์เอ่ยชื่อมา
ใช่
ถ้าเกิดว่า ลงแข่ง
ครับ
ทำต้นเทียนเมื่อไหร่ ส่วนใหญ่ปีนี้จะต้องได้รางวัลติดไม้ติดมือ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนฮะ
แล้วปีนี้ช่างเทียนที่เอ่ยชื่อมานี่
ฮะ
ลงมาทำเทียนหมด
ลงมาทำเทียนหมดนะครับ
รับปากแน่นอน
แน่นอนลงมือแล้วครับลงมือแล้วครับ
แล้วที่ว่ามีข่าวว่าไปทำเทียนให้กับจังหวัดอื่น
ครับ
แล้วจะกลับมาทำเทียนให้อุบลไหมครับ
แน่นอนครับคือการไปทำเทียนให้จังหวัดอื่นเนี่ยเป็นอาชีพนะครับที่เขาจะหารายได้เลี้ยงครอบครัวเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติสนับสนุนเต็มที่นะฮะแต่คนอุบลก็สุดท้ายก็ต้องมาทำที่อุบลนะครับดังนั้นความสวยความสดนะครับความละเอียดความใหม่อยู่ที่อุบลแน่นอนครับปีนี้ครับสนุกครับ
ในช่วงประมาณ 10 วัน 20 วันนี้แหละ ถ้าเกิดว่าผมได้มาจังหวัดอุบล ถ้าจะไปดูการทำเทียน แนะนำวัดไหนครับสัก 2-3 วัด
โอเคครับแกะสลักนะครับให้ไปวัดพระธาตุหนองบัววัดหนึ่งนะครับหนึ่งวัดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและ วัดผาสุการามของนายช่างวิเชียรพาดีนะครับ วัดชัยมงคลของท่านอาจารย์ของกลุ่มช่างของวัดชัยมงคลก็ทำนะฮะ ก็ทำวัดชัยมงคลไปได้เลยครับทุกวันนี้ดูได้แล้วเรียบร้อยครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับได้รับคำยืนยันจากอาจารย์เสรีทองเลิศนะครับว่าต้นเทียนการแข่งขันประกวดต้นเทียนพรรษาปีนี้
ครับ ครับ
สนุกแน่นอนเพราะว่าช่างเทียน
สนุกแน่นอน
ฝีมือดีๆ
ฝีมือดี
ปีนี้กลับมาแข่งขันกันทั้งหมดครบทีม
ครับผม
นะครับแล้วเราไปพบกันครับผมเยือนชุมชนคนทำเทียนกับต้นเทียนอุบลครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ